ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุนหาญนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือน พฤษภาคม 2568 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวพัฒไทยโพทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุนหาญ มีผลการดำเนินงานดังนี้ นางสาวพัฒไทยโพทองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอขุนหาญ นำคณะครูและบุคลากรทำกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระและพบปะเพื่อชี้แนะแนวทางการปฏิบัติงานและรับฟังปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานของครูบุคลากร นางสาวพัฒไทยโพทองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอขุนหาญมอบหมายให้นางจิตราจำปาโพครูชำนาญการพิเศษเข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอขุนหาญ นางสาวพัฒไทยโพทองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอขุนหาญเข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงาน ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่ 4/2568 ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณห้องประชุมบรรจงชูสกุลชาติชั้น 5 อาคารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นางสาวพัฒไทยโพทองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอขุนหาญเข้าร่วมการประชุมประจำเดือน ผู้บริหารข้าราชการพนักงานราชการและบุคลากรสังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ 5/2568 โดยมีนายณัฐพงษ์ทองหล่อผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานการประชุมณห้องประชุมร่วมใจสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ นางสาวพัฒไทยโพทองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอขุนหาญประชุมประจำเดือนผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอขุนหาญเพื่อวางแผนงานมอบหมายงานติดตามการดำเนินงานคณะครูบุคลากรสกรระดับอำเภอขุนหาญณห้องประชุมสกรระดับอำเภอขุนหาญ นางสาวพัฒไทยโพทองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอขุนหาญพร้อมด้วยคณะครูสกรระดับอำเภอขุนหาญเข้าร่วมการประชุมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนเรียนดีมีความสุขกลับมาเรียนอย่างมั่นใจเริ่มเทอมใหม่อย่างมีความสุขผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ นางสาวพัฒไทยโพทองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอขุนหาญเข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในและการนำมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดไปใช้ในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ณโรงแรมโคสะ จังหวัดขอนแก่นสกรระดับอำเภอขุนหาญดำเนินกิจกรรมหลักที่ 2 สสปชตขับเคลื่อนหมู่บ้านเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ไม่ขายเสียงเดินเคาะประตูบ้านรณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีณบริเวณชุมชนเขตเทศบาลตำบลขุนหาญ นางสาวพัฒไทยโพทองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอขุนหาญร่วมเป็นเกียรติในการคัดเลือกข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการดีเด่นกรมการพัฒนาชุมชนประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดบ้านกระเบาเดือตำบลกระหวันสกรระดับอำเภอขุนหาญต้อนรับคณะกรรมการประเมินมาตรฐานสสปชตโดยมีศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลโพวงเข้ารับการประเมินณห้องประชุมสกรระดับอำเภอขุนหาญ นายพานุวัฒน์มณีครูศูนย์การเรียนรู้ได้รับมอบหมายร่วมต้อนรับคณะกรรมการและให้กำลังใจชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านขี้เหล็กตำบลพรานในการนำเสนอการขับเคลื่อนการดำเนินงานรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทอง สกรระดับอำเภอขุนหาญต้อนรับสกรระดับอำเภอวังหินเข้าศึกษาดูงานกลุ่มอาชีพถักโครเชต์สินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านโพกระสังตำบลโพกระสังอำเภอขุนหาญณห้องประชุมสกรระดับอำเภอขุนหาญ สกรระดับอำเภอขุนหาญร่วมจัดกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลสีส่งเสริมอาชีพระยะสั้นการทำพวงกุญแจและของชำร่วยจากลูกทุเรียนการทำเหรียญโปรยทานจากริบบิ้นณโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลสิ สกรระดับอำเภอขุนหาญร่วมออกหน่วยบริการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่จัดกิจกรรมบรรณสัญจรนำหนังสือที่ได้รับบริจาคส่งมอบให้บ้านหนังสือชุมชนกิจกรรมเรียนรู้เพื่อสร้างรายได้สอนทำพวงกุญแจลูกทุเรียนจิ๋วจำหน่ายผลิตภัณฑ์ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนพรมเช็ดเท้าจากห่วงถุงเท้าบริการให้คำปรึกษาแนะแนวการจัดการศึกษาณวัดคลองคำตำบลภูฝ้าย สกรระดับอำเภอขุนหาญร่วมโครงการชาวอำเภอขุนหาญพร้อมใจนุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดีวิถีพอเพียงตามวิถีไทยวิถีพุทธครั้งที่2ปีที่4ณวัดศิวาลัยตำบลสิ สกรระดับอำเภอขุนหาญร่วมกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติวันประถมบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10วันฉัตรมงคลพัฒนาภูมิทัศน์ณบริเวณวัดซำขี้เหล็กตำบลพราน ขอขอบคุณและสวัสดี